สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเพจที่ติดแดงแล้วไม่สามารถสร้างรายได้ได้ครับ จะขึ้นแดงครับ เพจนั้นยังโพสต์ได้ยังลงคลิปอะไรได้ทุกอย่างครับ แต่ไม่สามารถสร้างรายได้จากโฆษณาในสตรีมได้ และโฆษณาในคลิปเรียวได้ครับ <coughs> มีบางคนถามนะครับว่าเพจติดแดงแบบนี้แล้วเมื่อไหร่ทางเพจเขาจะปลดล็อกให้เราครับ จากที่ผมมีประสบการณ์นะครับ เพจนี้จะโดนแบนอยู่ที่เวลา 6 เดือนถึง 7 เดือนครับ เขาถึงจะปลดล็อกให้เรากลับมาสร้างรายได้ได้ครับ เพราะเพจผมก็เคยโดนไปแล้วครับหนึ่งเพจครับ แต่เพจผมมีอยู่สามเพจครับ แต่โดนไปหนึ่งเพจ เพราะว่าทำไมถึงติดแดงครับ เพราะว่าเราไปเอาภาพและวิดีโอของเขามาแล้วเรามาตัดต่อไม่พอครับ แล้วทีนี้ทาง AI ของเพจนี่เขาจับได้ว่าเราไม่ได้เป็นต้นฉบับทำวิดีโอครับ เขาเลยแบนการสร้างรายได้ของเรา ไปโดนไป 7 เดือนครับของผมเพจผมครับ ผมคิดว่าที่แรกจะโดนแค่ 2-3 เดือนครับ โอ้ ผมเลยท้อเลยคิดว่าไม่เอาแล้วเพจนี้ ผมคิดว่าจะทิ้งครับ นี่ผมเลยสร้างเพจใหม่ขึ้นมา พอสร้างได้ประมาณยังไม่ถึงเดือนครับ เขาปลดล็อกให้เราครับ <coughs> รวมๆแล้ว 7 เดือนครับ ที่รายได้ไม่ขยับเลย แต่รายได้ที่เราสร้างมาครับ มันยังค้างอยู่ แต่เขาก็จ่ายให้เรานะครับ จ่ายให้เราเหมือนกัน แล้วพวกคลิปที่เราเคยลงแล้วที่เราโหลดเข้ามาที่มีลิขสิทธิ์นะครับ มันก็โดนแบน คือไม่สามารถสร้างรายได้ได้ แต่เขาก็พูดถึงตอนที่เขาปลดล็อกให้เรานะ ตอนที่เขาปลดล็อกให้เรา แต่คลิปเก่าๆนั้น ถ้าเรากลับไปดูย้อนหลัง มันก็ยังสร้างรายได้ให้เราได้ครับ เราไม่ต้องลบคลิปครับ ปล่อยอย่างนั้นแหละครับ คลิปที่ว่าไปโหลดเข้ามานะครับ เราไม่ต้องลบครับ ปล่อยไว้เลย ปล่อยไว้ พอเพจมันปลดล็อกให้เรา แล้วเราก็จะสามารถสร้างรายได้เหมือนเดิมของเพจนั้นครับ